โอเค สวัสดีครับ นะครับ ก็วันนี้ ประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่ เรา ได้ทำกิจกรรมปลูกป่าที่โรงเรียนบ้านเด่นชาตินะครับ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เพิ่งออกเดินทางจากโรงเรียนมา แล้วก็มา แวะพักนะครับ ดื่มกาแฟเขาเรียกว่ากินกาแฟเนาะเพราะว่าเราก็ทำกิจกรรมตั้งแต่เมื่อคืน มาถึง3 ทุ่มแล้วเราก็พักผ่อนตอน5 ทุ่มนะครับไลฟ์สดเสร็จแล้วก็นอน แล้วก็ตื่นมาช่วงเช้าตอนตี 4:30นะครับ ก็เราไปทำกิจกรรมตั้งแต่เช้า ครับเพราะว่าเรา เขาเรียกว่า ไลฟ์สดไม่ได้เลยในโรงเรียนเนาะในโรงเรียนเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ท่าน ฝนฟ้านะครับ ก็พรมน้ำมนต์ให้เราตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้านะครับ จนถึงงานเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เป็นความโชคดีที่พวกเราได้มาร่วมงานนี้ครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ ท่านอาจารย์ดร.ปณิธานได้เรียนเชิญชมรมคนคืนคอนมาร่วมงานวันนี้ครับ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆ เราได้เจอกัลยาณมิตร นะครับ หลากหลายชมรม หลากหลาย องค์กร เราได้แลกเบอร์แลกเฟซแลกไลน์นะครับ โครงการปีหน้านะครับ เรามี พันธมิตรเยอะแน่นอนนะครับ ที่โรงเรียนห้างห้างฮานหรือต่อๆไป แต่ความที่เราได้มาร่วมพิธีการนี้ครับโอ้ชมรมคนคืนคอนเราได้มีส่วนร่วมในพิธีการปลูกป่าพิธีปลูกป่าที่
นะ เราส่ง
สำคัญ
โล่ให้หน่อย
นะครับ ได้เยี่ยมมาก
ส่งโล่ที่ถ่ายเดี่ยว
ที่สุดๆเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่พวกเราถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดยิ่งกว่าได้มาร่วมงานคือเราได้รับโล่นะครับ เกียรติยศ โล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ จากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ในสาขานะครับ องค์กรหรือชมรมนะครับ ดีเด่นที่ช่วยเหลือสังคมนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ปณิธานได้ทำหนังสือนะครับ ไปถึงกับถึงสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อขอโล่เกียรติยศ
โล่อะ
ให้พวกเรา
รูปโล่ที่ป๋าถ่ายเดี่ยว
โอ้สุดยอดมากๆนะครับ ผมทำชมรมมา 18 ปี ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สุดยอดอีกปีหนึ่งคือเรา ได้มีความสุข
ๆรูปโล่ รูปโล่เดียวรูปโล่เดียว
นะครับได้
อืมเอาไปเถอะ
การชื่นชมได้รับโล่เกียรติยศไม่ใช่แค่พวกเราที่เดินทางมารับครับ
ใสๆ
สมาชิกทุกคนที่ร่วมกันสร้างช่วยกันกับชมรมหรือ
ไม่ใส่หรอ
คนที่
ไม่ใส่มีแล้ว
มี
ใสๆมีแล้วอ่ะ
ส่วนช่วยเหลือ
เทไปแล้ว
นะครับ มีส่วนช่วยเหลือที่ช่วยซื้อเสื้อที่ช่วยบริจาคนะครับ มาทุกคนมีส่วนช่วยเหลือชมรมคนคืนคอนหมดเลยนะครับ วันนี้ก็พวกเรา อยากจะ มาไลฟ์สดนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับจังหวัดระยองกันก็ออกมาจากโรงเรียนเพราะที่ในโรงเรียนไม่มีสัญญาณเลย เราได้มาร่วมงานพิธีที่ยิ่งใหญ่นะครับ มีเจ้าคณะจังหวัดนะครับ พระสงฆ์ก็คือเป็นเจ้าคณะจังหวัดของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาด้วยนะครับ มีครูบาน้อยนะครับ มาจากจังหวัดหนองคายนะครับพลเอกเชษฐาฐานะจาโร อดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกับอดีตผบ.ทบ.
นะครับแล้วก็ท่านปลัดจังหวัดผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านนายอำเภอนะครับโอ้ข้าราชการทหารหลายเหล่าทัพ สุดยอดมากๆเลยนะครับให้เขาเรียกว่าเรามาร่วมพิธีที่ทุกท่านให้การช่วยเหลือและให้การชื่นชมชมรมคนคืนคอนมากนะครับวันนี้เราถือว่า เป็นโอกาสอันดีที่เราได้รับโล่นะครับก็ สิ่งที่เราภูมิใจวันนี้คือเราได้ช่วย ทำงานนะครับช่วย จิตอาสาเราได้เจอกลุ่มจิตอาสาหลายๆกลุ่มและเราวันนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจครับนี่คือโล่จากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนี่นะครับตอนนี้เป็นไลฟ์สดกล้องหน้าอาจจะหัวกลับหัวนิดนึงนะครับแต่เราจะลงภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือ นะครับเราได้รับจากมือของท่านพลเอกเชษฐาธนจาโรอดีตผบ.ทบ.หรืออดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับมือท่านเลยนะครับจากสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ เป็นอะไรที่เราทุ่มเทกับชมรมคุณคอนมาเป็นเวลา18 ปีเราต้องขอบคุณ คนที่ผู้ใจดีที่ซื้อเสื้อ เราทำบุญกับพวกเราถือว่าทุกท่านมีส่วนร่วมพวกเราและต้องขอบคุณสมาชิกชมรมคุณคอนที่เรายืนหยัดทำความดีจิตอาสาเพื่อประเทศชาติวันนี้เป็นอีกหนึ่งผลสัมฤทธิ์ที่พวกเราได้รับจากการที่เราทุ่มเทมาตลอดระยะ18 ปีเราจะมีแรงทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจนเราจะไม่มีแรงจนกว่าจะมีลูกหลานมารับช่วงต่อพวกเรานะครับก็นี่เป็นความสุขอีกหนึ่งอย่างที่พวกเราก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับเราขออนุญาตไลฟ์สดเพราะว่าด้วยความดีใจนะครับก็เดี๋ยวจะให้ท่านประธานกับท่านรองประธานได้พูดอะไรสักเล็กน้อยก่อนนะครับว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงสักคนละสักเล็กน้อยก่อนจะได้ออกเดินทางเนาะเดี๋ยวเราจะแผนกล้องหน้าไปทางข้างหน้ารถก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านประธานพูดอะไรสักเล็กน้อยหน่อยครับผม
ก็ ภูมิใจครับผมภูมิใจในครั้งนี้ที่ได้มารับรางวัล ที่ทางด้านของดรหรือทางด้านอาจารย์นะ
ครับ
ที่โรงเรียนบ้านเด่นชาติที่มอบให้เรา
ครับ
ซึ่งเป็นโล่ที่เรียกว่าเป็นรางวัลที่เราไม่เคยคิดและไม่เคยคาดหวังว่าเราต้องการสิ่งนี้
ครับ ครับ
แต่ทางโรงเรียนเขาจัดให้เรา
ครับ
เขาขอบคุณตอบแทนเราเราถือว่าเราโชคดีในจุดนี้แล้วก็สิ่งที่มาวันนี้
ครับ
เจอกับท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านเลย
ครับครับ
ซึ่งเป็นเกียรติมากที่เรามา
มีเจ้าหญิงแห่งกัมพูชาไหมพี่เนาะ
ครับผมยังมีเพียงแค่คำชาด้วยทำให้เราภูมิใจมาก
ครับ
ซึ่งท่านถ่ายรูปโดยที่ไม่ถือตัว
ถือพระองค์นะพูดง่ายๆ
เห็นว่าตัวองค์ นะครับผมก็ถือว่าเป็น กัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
นะครับที่ท่านต้อนรับพวกเราเป็นเหมือนคนทั่วไป
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ท่านก็จะให้ความช่วยเหลือเราอีก
ครับ
ท่านยังบอกว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือให้แจ้งท่านได้เพราะนั้นชมรมเรานี่มีแนวทางออกอีกหลายทาง
ครับ
แล้วเรายังเจอในกลุ่มของ
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรที่ทำงานในจุดเดียวคล้ายๆเราเลย ซึ่ง
สุดยอด
มาคุยและมาขอเพจเรา และเราโครงการหน้านี้เราคิดว่าเราน่าจะมีกัลยาณมิตรที่จะไปร่วมกับเราได้อีกเยอะ
หลายกลุ่มนะพี่นะ
หลายกลุ่มเลยครับผมดูแล้วเราค่อนข้างที่จะ น่าจะ
ครับ
น่าภาคภูมิใจในจุดนี้นะครับผม
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดเพจของเราอีกทีนะครับผมว่ามีอะไรที่ดีๆขึ้นอีกแน่นอนครับผม
ครับโอเค ครับ โอเคก็
ครับ
โอเคครับก็ถือว่าขอบคุณท่านประธานนะครับเดี๋ยวเราจะ ได้เดินทางนะครับนี่ก็ถือว่านี่ครับเป็นกล้องหน้าที่เรานี่สำนักนายกรัฐมนตรีนี่ครับโล่ที่ผมโชว์นะครับทุกท่านต้องเห็นนะครับนี่ผู้สนับสนุนกิจกรรมนะครับวันปลูกป่า วันเสือโคร่งน้อมเกล้าครั้งที่3ปลูกป่านะครับเราก็ได้รับโล่จากสำนักนายกรัฐมนตรีลงลายเซ็นนะครับท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว้าวนะครับนี่สุดยอดเลยก็นะครับวันนี้ก็อย่างที่ท่านประธานบอกครับเรามีแขกพิเศษก็คือ องค์หญิงแห่งกัมพูชามาร่วมงานปลูกป่าเป็นประธานปลูกป่าต้นแรก ในการทำพิธีปลูกป่าในวันนี้ด้วยก็ถือว่าท่านเป็นองค์หญิงแห่งกัมพูชาที่ไม่ถือตัวไม่ถือพระองค์นะครับถ่ายรูปให้พวกเราได้ถ่ายรูปร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานว่าวันนี้เรามาทำกิจกรรมวันนี้คนคืนคอนต้องขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านที่สนับสนุนพวกเราอยู่ตลอดเวลาและพวกเรานะครับจากวันนี้ต่อไปเราได้รู้จัก กัลยาณมิตรหรือกลุ่มก้อนหลายองค์กรที่พร้อมที่จะมาช่วย support พวกเราเราจะเดินหน้าต่อไปแน่นอนนะครับอยากให้พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้ตลอดไปอยากให้ทุกท่าน สนับสนุนชมรมคนคืนคอนเพื่อเด็กและโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารต่อไปขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เราเจอในวันนี้ครับวันปลูกป่า เสือโคร่งน้อมเกล้าครั้งที่3ที่โรงเรียนบ้านเด่นชาติจังหวัดอุตรดิตถ์เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวยังไงเรามีความคืบหน้าของโครงการปีที่17ของโครงการปีที่17ที่พวกเราจะดำเนินการเรื่องเสื้อสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนสิงหาเราได้เจอเสื้อพวกเราแน่นอนวันนี้ผม sahachard yodrak แล้วก็ทีมงานคนนครขออนุญาตจบไลฟ์ไปเท่านี้เพราะเราจะต้องเดินทางกลับที่จังหวัดระยองต่อยังไงพบกันในไลฟ์ต่อไปและ การติดตามของเพจของเราต่อไปในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม